ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อที่จะขยายความนะคะ ต่อจากคลิปของวัด tsuglagkhang ค่ะ ขยายความเรื่องของลามะค่ะ เพราะว่า รายละเอียดเกี่ยวกับลามะหรือว่าคำว่าลามะเนี่ยค่ะ บางท่านหรือหลายๆท่านนะคะ อาจจะทราบเพียงผิวเผินว่าเอ๊ะลามะคือนักบวชหรือว่าพระชาวธิเบตอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราจะนำเสนอให้ได้ทราบกันค่ะว่าจริงๆแล้วลามะมีที่มาที่ไปยังไง มีหน้าที่อะไร ลามะเนี่ยคือใคร ทุกอย่างเลยค่ะ ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่ใส่ลงไปในคลิปของวัด tsuglagkhang ขององค์ดาไลลามะองค์ปัจจุบันนะคะ ที่เราเพิ่งทำคลิปไปจบแล้วนะคะ ก็เหตุผลนะคะ เพราะว่ารายละเอียดมีค่อนข้างมาก เราไม่สามารถที่จะเอาไปแทรกขยายความช่วงใดช่วงหนึ่งของคลิปในวัดนะคะ คือพูดง่ายๆความยาวของคลิป video แล้วก็รอยต่อต่างๆเนี่ยมันไม่พอค่ะ ทีนี้ก็เลยทำออกมาเป็นปลีกย่อยเฉพาะเรื่องของลามะนะคะสำหรับบางท่านที่สนใจใคร่รู้ว่าที่มาที่ไปหรือว่าลามะเป็นมายังไง แล้วลามะเนี่ยคือใครค่ะ ลามะนะคะ เป็นคำนำหน้าชื่อสำหรับพระภิกษุชาวธิเบตค่ะ มีความหมายคล้ายกับคำในภาษาสันสกฤตว่าคุรุค่ะ โดยในอดีตนะคะคำนี้ใช้สำหรับอาจารย์ผู้ที่น่านับถือในทางจิตวิญญาณ หรือว่าหัวหน้าของพระราชวงศ์ในธิเบตค่ะ ปัจจุบันนะคะใช้กับพระภิกษุแม่ชี หรือผู้ที่ได้รับการฝึกฝนจิตใจ จนบรรลุการยกระดับทางจิตวิญญาณแล้ว และยังใช้เป็นส่วนหนึ่งของชื่อ เช่น องค์ดาไลลามะ บันเซินลามะนะคะ อันเกี่ยวเนื่องมาจากนะคะ การกลับชาติมาโปรด ในนิกายวัชรยาน ลามะเนี่ยหมายถึงผู้ฝึกฝนและผู้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติ ผู้ปรารถนาความสำเร็จในการฝึกฝนพุทธโยคีค่ะ โดยทั้งหมดนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติและมุ่งเน้นไปทางปฏิบัติ ซึ่งมีความหมายแตกต่างจากคำว่าครุที่มุ่งไปในทางการศึกษาค่ะ ทะไลลามะนะคะ เป็นตำแหน่งประมุขหัวหน้าคณะสงฆ์ในพุทธศาสนา นิกายมหายาน ในแบบธิเบตเกลุกค่ะ หรือว่านิกายหมวกเหลือง เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณสูงสุดของชาวธิเบต ทะไลลามะนะคะ มาจากภาษามองโกเลียค่ะ ดาไล แปลว่ามหาสมุทร และภาษาธิเบตคำว่า blama แปลว่าพระชั้นสูงนั่นเองค่ะ ตามประวัติศาสตร์ของธิเบตนะคะ เชื่อว่าทะไลลามะนะคะ เป็นอวตารในร่างของมนุษย์ ของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ค่ะ และเมื่อพระองค์ทะไลลามะองค์หนึ่งสิ้นพระชนม์ไป ก็จะกลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นทะไลลามะองค์ต่อไปนั่นเองค่ะ โดยมีนะคะ เรทินริงเปโซ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ระดับรองลงมาค่ะ จะเป็นผู้ฉายนิมิต สรรหาเด็กคนที่เชื่อว่าเป็นทะไลลามะกลับชาติมาเกิดค่ะ สำหรับทะไลลามะองค์ปัจจุบันนะคะ เป็นองค์ที่ 14 ค่ะ ท่านเซนซินกยัตโซค่ะ ซึ่งนะคะได้ลี้ภัยมาอยู่ที่เมืองธรรมศาลา เชิงเขาหิมาลัยในรัฐหิมาจัลประเทศ ประเทศอินเดียค่ะ และจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นของธิเบตขึ้นที่นี่ ต่อมาก็กลายเป็นศูนย์รวมใจของชาวธิเบตในต่างแดนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำตอบนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าพระภิกษุธิเบตเนี่ยค่ะ หรือว่าลามะเนี่ย สามารถมีลูกมีเมียได้ไหม ซึ่งนะคะในธิเบต เนื่องจากคุรุจะเป็นพระภิกษุหรือว่าฆราวาสก็ได้ค่ะ สมณศักดิ์ระดับสูงเช่น ริมโปเซนั้น จะมีทั้งพระและฆราวาสครองค่ะ เมื่อเป็นครุแล้วก็จะได้รับความเคารพสูงสุด ทั้งจากพระและก็ฆราวาสค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ จึงเกิดมีความสับสน เพราะว่าเห็นครุบางท่านมีลูกมีเมียได้ ซึ่งที่จริงท่านเหล่านั้นไม่ใช่เป็นพระภิกษุที่ถือปาติโมกข์นะคะ แต่เป็นฆราวาสหรือว่าโยคีค่ะ บางท่านอาจจะเคยเป็นพระภิกษุนะคะ แต่ก็เปลี่ยนมาเป็นโยคีภายหลังก็มี ที่สำคัญค่ะ ความสับสนนี้มาจากประเพณีที่เกี่ยวกับเครื่องแบบ คือในประเพณีของฝ่ายมหายานนั้น ผู้ถือศีลแต่ละระดับล้วนครองผ้าค่ะ ดูเผินๆก็คล้ายนักบวชค่ะ บางคนก็ปลงผมด้วยนะคะ ในธิเบตค่ะ คุรุล้วนแต่มีเครื่องแต่งกาย แสดงสถานภาพของตนค่ะ ท่านที่แม้จะเป็นฆราวาสนะคะ แต่มีหน้าที่ที่ต้องดูแลวัดวาอาราม ก็ต้องนุ่งห่มจีวร คล้ายกับพระภิกษุค่ะ สรุปนะคะก็คือ พระธิเบตแต่งงานไม่ได้นะคะ ท่านถือศีลปาติโมกข์ถึง 250 ข้อนะคะ แต่ว่าที่ไทยนะคะ พระสงฆ์ไทยเนี่ยถือศีล 227 ข้อค่ะ สรุป ถ้าเราเห็นหลายท่านโกนผมแล้วก็แต่งกายเหมือนภิกษุนะคะ ขอให้รู้ว่าท่านไม่ได้ผิดศีล แต่จริงๆแล้วท่านเป็นโยคีค่ะ